พระอาจารย์เปรียบเทียบว่าคนเข้าวัดนี่สองประเภท หนึ่งคือไปเช่านาเขาเฮ็ด อยากได้บุญจึงไปวัด มีความทุกข์จึงไปวัด จำเป็นอุทิศจึงไปวัด แต่บ่เคยดูแลวัด บ่เคยดูแลครูบาอาจารย์ บ่ฮู้ซ่า ข้อยสิเอาบุญอย่างเดียว คือไปเช่านาเขา อยากได้ข้าวจั่งไปเฮ็ดนา เบื่อนาปีนี้ปีหน้าก็ไปหาเช่าพันธุ์ใหม่แม่นบ่ เฮ็ดกะแท้เขามูลเบิด บ่เบิ่ง เอาแต่สิเฮ็ดเอาข้าวนั่นนะ เจ้าของก็ได้ข้าวบ่หลาย เจ้าของนาก็เสียนา แต่ถ้าเป็นชาวพุทธลูกพ่อตัวจริง จะเป็นเจ้าของนา จะดูแลครูบาอาจารย์ ดูแลวัด หลังจากกลับบ้านก็จะไปดูเพิ่นขาดเหลือหยัง เพิ่นจะเฮ็ดจะสร้างหยัง มีรายละเอียดมากมาย หาเรือสั่งของขาดเหลืออันนี้ ซัพพอร์ตเพิ่นไปเบิ่ง คือเจ้าของนานี่สิเบิ่งนาตลอด แม่นบ่ได้ดำนาก็สิไปเบิ่งหญ้า เบิ่งกกไม้ เบิ่งคันแท ไปหมอให้มันหกมันเหี่ยแม่นบ่ เฮาฮักพุทธศาสนา เปรียบเสมือนเจ้าของนาหรือยังตอนนี้ หรือเป็นผู้เช่านา ให้เข้าใจเด้อ ให้เป็นเจ้าของนาเอง ดูแลนาบุญ ดูแลศีลธรรมตัวเอง ดูแลครูบาอาจารย์ วัดใกล้บ้าน ดูแลให้เต็มให้อิ่ม ไปวัดอื่นก็เอาความดีไปต่อยอดกัน อย่าให้บกพร่อง ถ้าเป็นแนวนั้น ผู้บวชก็สิอยู่ได้โดน มีกำลังใจ เพิ่นเบิ่งเพิ่นแยง เพิ่นมาเว้ามาคุย เพิ่นดูแล ขาดเหลือเพิ่นซัพพอร์ต ก็คือเป็นเจ้าของนานั่น ย่อมดูแลนาดีทุกสัดส่วน ตารางนิ้ว บาดนี้แม่ว่าแม่บ่มีทุน คำว่าทุนนี่มันจะมีสองนัยยะ หนึ่ง ทุนภายนอกที่เป็นทรัพย์ปัจจัย แล้วแต่บุญกับแม่ที่น่ะไว้หลาย แต่สอง ทุนภายในคือแรงศรัทธา ศรัทธานี่คือทรัพย์ภายใน ซึ่งเป็นความร่ำรวย คือเป็นทุนใหญ่ในศาสนา แม่มีศรัทธาเต็มเปี่ยมนี่ เพิ่นบ่เอิ้นเอาแต่เงินหรอก ครูบาอาจารย์นั่น ไปซอยปัดกวาด ไปดูแล ไปเก็บไปเมี้ยน ดูแลนั่น มีเงินมาทุ่มให้เพิ่นก้อนหนึ่งแล้วหายไปเลย แต่แม่เบิ่งเพิ่นจังหันวันซ้อนตลอดปีนี่ คือมันต้องมีทั้งสองอย่างนั่น ศรัทธามิเสื่อมคลาย นั่นคือความร่ำรวย นั่นแหละคือมีเยอะในศาสนา ถึงจะมีร้อยล้านแสนล้าน แต่ถ้าไม่มีศรัทธา ไร้ศรัทธา ก็เป็นคนยากจน คนไม่มีทุนในพุทธศาสนา เข้าใจไหมเด้อ ทุนอยู่ที่บ้าน ไม่ได้ไปที่วัด สวดมนต์ที่บ้าน โอ้ มีศรัทธา โอ้ สวดมนต์สมาธิ 5 นาที 10 นาที แผ่เมตตากรุณา สับ อิหยังก็ว่ากันไป นั่น นี่คือคนร่ำรวย อยู่บ้านก็รวย อยู่วัดก็รวย บ้านแม่ก็ฮู้แล้วว่า ถ้ามันมีทุนทางโลกหน่อยตัวนี้ เพราะเราไม่ให้ทานไว้ ให้ทานได้หลาย ทานแฮง ทานกาย ทานใจ ทานสิ่งของ ให้ไปโลด มีโอกาส บ่ต้องย้านเบิด แล้วมันสิมาเองหลายขึ้นหลายขึ้นเด้อ เหตุเดียวคือเพราะเราให้ทานไว้น้อย สมัยก่อนพระคุณเจ้าเพิ่นทำบุญอดีตชาติ เพิ่นเป็นคนยากจน ต้อมใส่เด้ เฮ็ดบุญเบิด อ่ะ ด้วยกุศลผลทานนี้ เกิดภพใดชาติใด คำว่ายากจนเข็ญใจ คำว่าแร้นแค้น คำว่าทุกข์ยากลำบาก อย่าได้มีแก่ข้าพเจ้า นับตั้งแต่วินาทีนี้เป็นต้นไป ให้มีแต่ความร่ำรวยรุ่งเรือง สว่างไสวขึ้น อธิษฐานแนวนั้น หลังจากนั้นบ่เคยจนจักเทื่อ บ่เคยตกนรกจักเทื่อ มีแต่สุคติภูมิ เฮาได้สาธุรางวัลที่ 1 มันไม่เกี่ยวกันเลยกับรางวัลที่ 1 ถูกรางวัลที่ 1 ก็เป็นข่าวมา 300 ถึงเลข เห็นบ่ เจ๊งไปหลายรายแล้ว ผัวเมียแตกแยก ใช้บ่เป็น ทรัพย์ถ้าอยู่กับคนที่ไม่มีปัญญาก็ไม่เกิดประโยชน์กับตัวเขา ไม่เกิดประโยชน์กับสังคม ไม่เกิดประโยชน์กับพุทธศาสนา แต่ถ้าทรัพย์แม้มีน้อย อยู่กับผู้มีปัญญา ย่อมเป็นประโยชน์แก่ตัวเขาเอง ใช่หรือไม่ เป็นประโยชน์แก่ครอบครัวชุมชนที่เขาอยู่ เป็นประโยชน์แก่พระพุทธศาสนา เด้อ อย่าน้อยใจเด้อ แม่เร่งสร้างทาน ภายในแม่มีหลายตอนนี้ พระพุทธองค์สรรเสริญ ครูบาอาจารย์ชื่นชม ภายนอกก็ตามเหตุตามปัจจัย เด้อ เฮ็ดเอาเพียรเอา เท่านั้นล่ะ ทานเฮ็ดให้รวย ศีลทำให้สวย สมาธิสวดมนต์ภาวนา เฮ็ดให้มีปัญญาดี เจ้าของน้อมใส่ตนบกพร่องหยังก็แสดงว่าเหตุปัจจัยนั้นบกพร่อง อาจารย์ได้พอส่ำนี้ก็ศีลรักษามาส่ำนี้ อาจารย์เขียวเพิ่นหล่อเพิ่นดีกว่าเพิ่นก็รักมาดีซั่นนะ เข้าใจบ่ วันเฮาสิไปน้อยใจหยัง โอ้ ประเทศเฮ็ดไว้ดี แต่เป็นเด็กน้อยไปออนซอนดารา โอ้ หลงสนแฮงนะ ตั้งแต่ให้หมดดาราเป็นข่าวตอนนี้ รักษาศีลดีแต่ปัญญาไม่ดี ไปคดไปโกงเขา บางคนนะ บางคน เข้าใจบ่ เฮาก็เห็นผลนะเนาะ บางคนรวยแต่ก็ใส่ซาใส่ซ่าย ให้ทานมาเยอะแต่ไม่เคยภาวนา ไม่รู้จักเอาไปทำบุญไปทำกุศล มันบกพร่องมาได้บางหนึ่ง เด้อ เบิ่งเฮา ส่ำนี่แหละก็ศีลเฮา ส่ำนี่แหละทานเฮา ส่ำนี่แหละปัญญาเฮา
บ่ต้องไปเช่าหรอกนา เฮ็ดนาเจ้าของ
อันให้เป็นเจ้าของนา
เป็นเจ้าของนา
แล้วก็เฮ็ดนาเจ้าของ
จะได้หลายก้อนมันได้ยังไง
แล้วก็เฮ็ดได้ทุกหม่อง ที่บ้านก็ได้ ที่วัดก็ได้ มาช่วยงานเพื่อนก็ได้ นี่คือเฮามาเฮ็ดนาผ่านของแม่ใหญ่นี่ เฮาก็ไปเชื่อมกัน ยับหน้ามาหากันนั่นน่ะ อาจารย์ก็บอกกล่าวเฮ็ดจั่งซั้นจั่งซี้ วิธีก็จะได้เข้าหลายขึ้นเด้อ เป็นคำถามที่ดี นั่นแหละแม่ โอ้ มาต่อยอดกันได้เนาะ อริยสัจเนาะ